อัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะลงเอย ไปด้วยดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญกับคุณลุงได้ไปทานอาหารตอนเย็นค่ะเป็นร้านอาหารอินเดียค่ะ มีเพลงเบาๆอยู่ในร้านก็จะมีเพลงบรรเลงเบาๆค่ะเป็นเพลงอินเดียเพราะว่านี่เป็นร้านอาหารอินเดียแม่เพ็ญให้ชมบรรยากาศค่ะร้านใหญ่มาก แต่คนมักจะเต็มศุกร์เสาร์วันธรรมดาไม่ค่อยจะมีค่ะเพื่อนๆวันธรรมดาเขาทำงานกันเหนื่อย ศุกร์วันเสาร์นี้คนจะเยอะค่ะแล้วก็บางครั้งวันเสาร์คนเยอะๆเขาจะมีการเต้นรำค่ะคือเต้นรำท้องนะคะ ภาษาไทยก็ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรคือเต้นรำท้องเต้นระบำนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเพลงเบาๆก็ หวังว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะเดี๋ยวอาหารใกล้จะมาแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวชมอาหารว่า อาหารจะเป็นยังไงน่าทานไหม เดี๋ยว ชมเลยค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง
Nå kan du bare spise, du.
เป็นยังไงคะน่าทานไหมคะ สีสดใสมากเลยพริกแดงแจ๋เลยค่ะอันนั้นเป็นถ้วยพริก2ถ้วยตามมาด้วยและอาหารร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆมันเป็นคือมันเป็นเหล็กร้อนนะคะ มีข้าวด้วย แม่เพ็ญชิมแล้วค่ะ รสเผ็ดมากนี่ค่ะเสียงชี้ชี้อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าเขาใช้เหล็กขนาดหนา เพื่อที่จะอุ่นอาหารนานๆให้อาหารร้อนอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วผักอยู่ในถาดอาหารนั้นกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆเคี้ยวดังกรอบๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานคุณลุงก็อยู่บ้านทำงานอยู่บ้านแล้ว เราก็ได้ออกไปทานอาหารเย็นกันค่ะไปทานอาหารอินเดีย ร้านนี้ไม่เคยไปกับคุณลุงเลยค่ะแต่ว่าเคยไปกับลูกคนเล็ก ก็พักใหญ่ๆหนึ่งแล้วค่ะ แต่ทีนี้ไปทานอาหารกับพี่สาวเขาคือพวกเรานะคะไปทานอาหารกับพี่สาวคุณลุง แล้วพี่สาวเขาบอกว่าที่ร้านอาหารอินเดียนั้นประมาณ2 ทุ่มเขามีการเต้นด้วยนะคะ <laughs> คือเขาเรียกว่าเต้นให้ท้องมันกระเพื่อบกระเพื่อมนะคะเพื่อนๆคือเต้นให้ท้องที่นี่เขาเรียกว่าเต้นท้อง <laughs> เต้นท้องแม่เพ็ญก็ไม่ทราบว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าเต้นอะไร คือเต้นให้สะโพกมันกระดิก แล้วก็ท้องมันก็สั่นครับเพื่อนๆ <laughs> คือแขกเขาเต้นกันนะคะ ใส่ชุดสวยๆแล้วเต้นกัน แล้วก็ใส่ผ้าปิดตรงขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ห้อยเป็นผ้าบางๆสวยๆ อันนี้พี่สาวเขาบอกมาเขาบอกว่า2 ทุ่มจะมีการเต้นอินเดียเต้นโชว์เขาว่าอย่างนั้นนะคะแม่เพ็ญก็เลยอยากจะไปชมค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญเคยไปทานอาหารกับลูกตอนนั้นก็ไปตอนหัวค่ำแล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีการเต้นโชว์หรือไม่ แต่พี่สาวเขาบอกว่ามีวันเสาร์ค่ะ แต่เราไม่ได้ไปวันเสาร์ <laughs> เพราะว่าวันเสาร์นั้นเราก็ไปทานอาหารที่อื่นค่ะ พักนี้คุณลุงกับแม่เพ็ญออกไปทานอาหารอยู่เรื่อยเลย เพราะว่าแกอยากจะทำกิจกรรมร่วมกันตอนที่เราอยู่บ้านนะคะ แล้วเมื่อวานนี้เราก็ไปทานอาหาร แต่ก็ไม่มีการเต้นอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆ ปกติธรรมดา วันธรรมดาแขกก็น้อยด้วย แขกจะเยอะวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ แต่พี่สาวเขาบอกว่าเขาเต้นเฉพาะวันเสาร์วันเดียว ก็เลยอดดูเลยค่ะเพื่อนๆ ความจริงอ่ะก็อยากจะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ่ายนะแอบถ่ายค่ะ <laughs> ถ้าไม่แอบถ่ายก็ไม่ค่อยได้นะเพื่อนๆ บางทีนี่ไปถ่ายตรงๆ บางทีก็ไม่ให้ถ่ายหรืออะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาไปขอบางทีเขาไม่อนุญาตก็เลยอดเลยนะคะเพื่อนๆ มีการแอบถ่าย บางครั้งบางคราวก็ต้องแอบถ่ายเพื่อที่จะได้คลิปมาฝากเพื่อนๆค่ะ <laughs> แม่เพ็ญก็ถ่ายบรรยากาศข้างในแล้วก็บรรยายไปให้เพื่อนๆได้รู้ได้เห็นบรรยากาศข้างใน แต่ว่ามันเงียบค่ะ คนมันไม่เยอะ <laughs> อาหารเขาอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คุณลุงน่ะเคยไปทานแล้วเมื่อก่อนนั้น แต่ก็ไม่ทราบว่าไปกับใคร ไปกับเพื่อนหรือไปคนเดียวแม่เพ็ญก็ไม่ทราบได้ แต่เขาบอกว่านานแล้วแม่เพ็ญก็เลยไม่ได้ถาม ครั้งนี้เราไปทานอาหารด้วยกัน แล้วมีเมนูออกมาเป็นไม่เผ็ดแล้วก็เผ็ดกลางๆ แล้วก็เผ็ดสุดๆค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญเลยสั่งเผ็ดสุดๆ อยากจะรู้ว่าเผ็ดสุดๆนั้น มันจะเผ็ดสุดๆเหมือนอาหารไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นอาหารไทยนี่เผ็ดค่ะเพื่อนๆ อย่างส้มตำแกงใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเผ็ดสุดๆเลย ถ้าทำให้เผ็ดนะคะแม่เพ็ญก็เลยสั่งเอาเผ็ดๆลองดู ส่วนคุณลุงนั้นเขาสั่งมีเดียมแม่เพ็ญคิดว่าเขาจะผัดผัก แล้วก็ใส่เผ็ดๆลงไปอย่างอาหารไทย ทีนี้มันมาซอสถ้วยหนึ่ง ชนิดเผ็ดและอีกซอสชนิด medium ทีนี้ก็มีถาดผักมาอย่างที่เห็นนะคะ จะเป็นกุ้งจะเป็นปลาหมึกก็แล้วแต่เราจะสั่งค่ะ ก็ใส่นั่นนะคะเพื่อนๆเป็นเหล็กหนาๆ เอาวางบนเขียงนะคะ แล้วอาหารนั้นจะร้อนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนกับ กินอาหารจากกระทะเลยค่ะ ผักเขากรอบมากเลย อร่อย คุณลุงบอกว่า เมื่อก่อนที่เขาไปกินนั้น เขาผัดมาเลย คุณลุงบอกว่าเขาผัดอย่างนั้นเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้เขาแยกมา ก็เพิ่งจะเคยเห็นเขาว่าอย่างนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนฝรั่งน่ะ สั่งเผ็ด พอได้เผ็ดมาแล้วก็กินไม่ได้ คือมันเผ็ดไปค่ะ มันเผ็ดสำหรับเขา ทางร้านอาหารก็คงจะคิดได้มั้งคะเขาถึงได้แยกค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ แม่เพ็ญนะให้ชม อร่อยมากๆเลยแม่เพ็ญกับอดีตสามีก็มี ข้อความส่งกลับไปกลับมาหลายครั้งอยู่ แล้วก็ได้โทร คุยกันอธิบายกันเรื่องเงินของน้องจูลี่นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่เข้าที่ค่ะ คือแม่เพ็ญเคยพูดกับ เพื่อนๆว่า แม่เพ็ญได้ติดต่อกับอดีตสามีแล้วอดีตสามีเขาบอกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อยก่อน แล้วเขาก็จะบวกลบคูณหารจากบิล แล้วจะมาแบ่งกัน แต่แม่เพ็ญขอเน้นนิดนึงนะคะ คือแบ่งสมบัติหลังจากผู้เสียชีวิตไปแล้ว โดยเฉพาะลูกของตัวเอง มันมีความรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆเหมือนคนโลภมาก แต่ว่าระบบมันจะต้องไปอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเงินนั้นแม่เพ็ญก็จะต้องเก็บเอาไว้ มันก็ไม่เยอะหรอกค่ะเพื่อนๆอดีตสามีจะแบ่งให้เท่าๆกัน หลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคบวกลบคูณหารเสร็จเรียบร้อยแม่เพ็ญน่ะได้คุยกับอดีตสามี แต่อดีตสามี อธิบายมาอย่างนั้นแม่เพ็ญก็ไม่ทราบว่าจะว่ายังไงค่ะเพื่อนๆเขาบอกอย่างนั้นนะคะแม่เพ็ญก็เลยได้พูดกับลูกสาวค่ะ พอได้พูดกับลูกสาวลูกสาวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพูดกับ พ่อของเขาเองอะค่ะไม่อยากจะใช้คำว่าพ่อเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขารู้เรื่อง <laughs> คือลูกสาวนะคุยกับอดีตสามี แล้วลูกสาวก็ได้ส่งข้อความมาเขาบอกว่าได้พูดกันแล้ว เรื่องนี้ แล้วแม่เพ็ญก็ส่งข้อความไปหาลูกสาวฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะแม่ตื่นเต้นมากอยากจะรู้เรื่องเหมือนกันว่า อดีตสามีของแม่เพ็ญว่ายังไง เขาบอกว่าถ้าจะให้โทรก็ต้องโทร 4 ทุ่มครึ่งเขาว่าอย่างนั้น <laughs> แม่เป็นบอกโหทำไมมันดึกจังเลยอ่ะ 4 ทุ่มครึ่งไม่เป็นบางทีนี่เหนื่อยก็อยากจะนอนวันนั้นพอดีเลยที่เขาทำงานกะเย็น แล้วก็เลิกดึกค่ะและแม่เป็นบอกว่าไม่ต้องโทรก็ได้เอาไว้เจอกันวันหลังเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ แม่เป็นส่งข้อความไปอย่างนั้นค่ะ อดีตสามีโทรมา อธิบายลูกสาวเป็นคนที่ฉลาดมากเขาสั่งอดีตสามีของแม่เพนเอาไว้ว่า น้องจูลี่น่ะมี2ธนาคารนะธนาคารหนึ่งนั้นเป็นสำหรับเก็บเงินนะคะอีกธนาคารหนึ่งนั้นสำหรับใช้ ในการทำศพเผาศพหรือว่าซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังพออยู่ ลูกว่าอย่างนั้นนะคะ อีกธนาคารหนึ่งนั้น เอามาแบ่งกันได้เลยไม่ต้องรอลูกสาวว่าอย่างนั้นค่ะ <laughs> เพราะลูกสาวเขารู้เรื่องหมดเลยค่ะเพื่อนๆไม่เป็นก็จะต้องอาศัยลูกสาวให้ลูกสาวช่วยพูดเขาเป็นคนที่ฉลาดพูด เขาบอกว่าเขาบอกอดีตสามีแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องรอเลยธนาคารนั้นเอามาแบ่งกันได้เลย อีกธนาคารที่เขาใช้อยู่เป็นธนาคารเปิดที่เขาใช้อยู่ประจำซื้อข้าวซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ตอนที่เขามีชีวิตอยู่นะคะเขาบอกว่าธนาคารนั้นอ่ะมันมีเงินพอสำหรับที่จะซื้อหิน แล้วก็หากมีอะไรตกค้างมันก็เหลือเฟือ มันพอ ลูกสาวไม่เป็นบอกว่าเขาว่าคำนวณดูแล้ว แล้วเงินเหลือด้วยซ้ำจะเอาหินชนิดไหนเอาหินชนิดอย่างดีหรืออย่างที่ไม่ดี อย่างที่ดีที่สุด มันก็จะพออยู่ดีนั่นแหละค่ะอดีตสามีโทรมาอธิบาย <laughs> แล้ววันหลังมาลูกสาวก็ โทรมาค่ะก็จะอธิบายเรื่องนี้แหละแม่เป็นบอกว่าไม่เป็นไรคุยกับอดีตสามีแล้วเขาอธิบายแล้วเขาอธิบายว่ายังไง <laughs> ลูกสาวถามมาแล้วแม่เพนเขาบอกว่าเขาก็อธิบายอย่างที่หนูบอกนั่นแหละ แม่เพนว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกสาวเขาสั่งพ่อไว้เลยแล้วพ่อเขาก็ทำตามอย่างที่ลูกสาวพูดค่ะเพราะว่าลูกสาวเขารู้เรื่อง <laughs> แม่เพนก็เลยไม่ห่วงค่ะเพื่อนๆแต่เขาบอกว่า เงินน่ะจะเข้าภายในวันนี้หรือมะรืนนี้ อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เขาพูดเมื่อวันศุกร์ ทีนี้ก็ผ่านมาได้หลายวันแล้วค่ะเพื่อนๆตอนที่เขาพูดวันศุกร์ตอนเย็นนั้นเขาบอกว่าวันศุกร์อ่ะเขาหยุดแล้วธนาคารอ่ะปิดแล้วก็ปิดวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เงินจะเข้าวันจันทร์แน่นอนไม่เป็นเช็คดูทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่เข้าค่ะ รู้สึกว่าเงียบอยู่ แต่ก็อาจจะใช้เวลาไม่เป็นไรหรอกค่ะเพื่อนๆเข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ลูกสาวคุมอยู่แม่เพนก็เลย วางใจได้ค่ะเพื่อนๆให้ลูกสาวคุมดีกว่าเพราะว่า เวลาอดีตสามีพูดอะไรมาแล้วแม่เพนจะไม่ทันแก <laughs> คือ พอไม่ทันแกแล้วก็แม่เพ็ญก็ไม่มีอะไรที่จะพูดก็เลย ได้แต่เออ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 อะไรเงี้ยค่ะเพื่อน แม่เพ็ญก็เลยยกเรื่องนี้ให้ลูกสาวคุม ยังไงก็ได้แน่นอนค่ะ แล้วเงินก้อนนี้ลูกสาวบอกว่าก็ไม่เยอะหรอกค่ะแม่ก็ประมาณแค่คนละหมื่นกว่าเท่านั้นเอง เขาว่าอย่างนั้น แต่ถึงยังไงก็เงิน <laughs> ลูกสาวก็ว่าอย่างนั้นใช่ค่ะเงินเล็กเงินน้อยยังไงก็เงินเพราะว่าอย่างน้อยก็แบ่งความยุติธรรมกันค่ะคือ อดีตสามีจะเอาไปคนเดียวไม่ได้ไม่อยากได้ เงินลูกหรอกแต่ว่าไม่อยากจะบอกลูกสาวคนเล็กแม่เพ็ญอยากจะเก็บเอาไว้หากคนเล็กฉุกเฉินอะไรแม่เพ็ญก็จะ ได้ช่วยเขาแต่ปกติแล้วแม่เพ็ญก็ช่วยอยู่ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญอยากจะเอาเงินส่วนนั้นน่ะยกให้ลูกสาวแต่ไม่อยากให้ ลูกสาวโดยตรงแล้วก็ไม่อยากจะให้ง่ายๆค่ะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการข้ามหน้าข้ามตาอดีตสามีแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญอยากจะให้ลูกอ่ะต่อสู้ด้วยตัวเองก่อนถ้าเกิดว่าติดขัดยังไงและเดี๋ยวแม่เพ็ญก็ยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะแม่เพ็ญไม่ทิ้งค่ะ เรื่องนี้แม่เพ็ญช่วยลูกได้แต่พ่อเขาบอกเขาช่วยไม่ได้เหมือนที่ซื้อ Data ตอนนั้นนะคะเพื่อนๆแม่เพ็ญบอกให้อดีตสามีออกคนละครึ่งแต่เขาไม่เอาเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์ <laughs> ลูกนะคุยกับอดีตสามีก่อนแต่เขาบอกว่าให้ไปพูดกับแม่ <laughs> คือแม่เพ็ญเลี้ยงดูครอบครัวมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงครอบครัวมาตั้งแต่อายุ13ปีค่ะ แม่เพ็ญอายุ13ปีมีเงินเดือนไม่ได้ใช้เงินเลย ได้เงินเดือน เดือนละ150บาทก็ส่งไปบ้านตลอดเพราะว่าตัวเองทำงานบ้านนั่นเลยค่ะ ก็ทำมาเรื่อยๆจนโตจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ จนถึง วันที่แม่เสีย พอแม่เสียไปแม่เพ็ญก็มีพี่สาวที่คอยดูแลที่เป็นมะเร็ง พอพี่สาวเสียไป ทีนี้ก็ภาระก็หมดแล้วค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เพิ่งจะเริ่มเก็บเงินเป็นของตัวเองบ้างค่ะเงินก็เพิ่งจะ เริ่มงอกเงยมาแม่เพ็ญก็เลย มีโอกาสได้ช่วยลูกสาวคนเล็กของแม่เพ็ญต่อไปค่ะเพื่อนๆอดีตสามีช่วยอะไรเขาไม่ได้เรื่องนี้มันเหมือนกับว่าแม่เพ็ญน่ะ เกิดมาเพื่อที่จะอุปถัมภ์ครอบครัวแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญสามารถทำได้แม่เพ็ญได้มีโอกาสได้ทำตอนที่พี่สาวมีชีวิตอยู่ที่เป็นมะเร็งนะคะแกบอกว่าแกอยากจะตายไวๆน้องสาวจะได้มีเงินใช้บ้างเพราะว่าน้องส่งเงินให้ตลอด ตั้งแต่อายุ13แม่เพ็ญนะพูดกับพี่สาวว่าไม่ต้องพูดเลยเรื่องนี้มีโอกาสได้ส่งถ้าเกิดไม่มีโอกาสได้ส่งเสียมันก็ไปอย่างหนึ่ง ลองคิดดูพี่สาวนอนป่วยติดเตียงและแม่เพ็ญลำบากยากไร้คือไม่มีเงินช่วยอันนี้จะเข็นใจมากจะหนักใจมาก แต่นี่แม่เพ็ญน่ะ ยินดี และดีใจที่แม่เพ็ญได้มีโอกาสช่วยพี่สาว และไม่ต้องคิดมากแม่เพ็ญกลัวว่าแกจะคิดมากแต่แกก็คิดมากค่ะช่วงนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ แม่เพ็ญก็หมดภาระเรื่องน้องจูลี่แล้วแต่แม่เพ็ญสวดมนต์และอธิษฐานจิตให้เขาทุกวันค่ะเอารูปเข้ามาใส่มือเอาสร้อยของเขาที่เขาได้จากพ่อปู่ที่อยู่ในมือค่ะเอามาใส่มือก็สวดมนต์ไปด้วยเวลาสวดมนต์ให้เขาทีไรแม่เพ็ญจะเห็นภาพเขาค่ะเพื่อนๆ ทีนี้แม่เพ็ญก็จะ ร้องไห้ มันแล้วแต่ค่ะบางทีก็ร้องมากบางทีก็ร้องน้อย บางทีก็ไม่ร้องค่ะเพื่อนๆบางทีก็ตาแดงเฉยๆมันก็แล้วแต่ว่าจะติดต่อเขาได้แค่ไหนบางครั้งความรู้สึกเขาแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆมันเหมือนกับว่าเราสัมผัสได้มันอยู่ ในตัวแม่เพ็ญอยู่บางครั้งจะมีความรู้สึกแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญคิดว่าคงจะอัปเดตแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่องความคืบหน้าจากเงินที่น้องจูลี่มีไปถึงไหนเรียบร้อยหรือยัง ความจริงเรื่องมันควรจะจบไปตั้งนานแล้วแต่ถ้าไม่ได้ลูกสาว เข้ามาสืบดูหรือว่า ถามหรือว่าเดินเรื่องให้ก็คงจะใช้เวลายาวค่ะแม่เพ็ญก็มาอัปเดตของแม่เพ็ญกับคุณลุงอดีตสามีกับลูกสาวทั้งสองคนค่ะ อยู่ในช่วงที่กำลังจะเข้าที่เข้าทาง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะลงเอย ไปด้วยดีกับทุกฝ่าย ต่อไปนี้มันก็มีแต่จะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็คงจะมาอัปเดตแค่นี้แล้วเดี๋ยว เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะขอให้เพื่อนๆโชคดีและ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะเพื่อนๆ โชคดีทุกคนค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะ